สวัสดีเจ้า มามิ้งค์ CGM48 เจ้า ก็มามิ้งค์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจากสมาชิกวง CGM48 นะคะ ในการเชิญชวนน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ มาร่วมกิจกรรมวันเด็กในปีนี้กับทางหน่วยงานสภากาชาดไทยนั่นเองค่ะ ก็สำหรับงานปีนี้นะคะ จะจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์เด็กไทยหัวใจ Volunteer ค่ะ จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ด้วยนะคะ ทาง Facebook พิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทยค่ะ ก็สำหรับกิจกรรมนะคะ สามารถร่วมสนุกในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทยแบบ Exclusive เลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับรับความรู้นะคะ เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ชมการสาธิตการรีดพิษงูนะคะ แล้วก็ลุ้นรับของรางวัลแบบจัดเต็มเลยค่ะ ก็สามารถร่วมงานนะคะได้ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ ที่ Facebook พิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย